ค่ะวิธีทำไก่เทริยากินะคะ ก็เอาไก่สะโพกเลาะกระดูกเนาะ อย่างนี้ 500 กรัมนะ ต่อซอยซอส 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มิริน 4 ช้อนโต๊ะ วิธีหั่นไก่นะคะ เราจะเอา หนังออกเล็กน้อยเนาะไม่ต้องให้หนังมันเหลือเยอะมาก หั่นไก่ อย่างนี้ มาอย่างนี้แล้วก็ให้หั่นเป็นชิ้นประมาณ สี่เหลี่ยมลูกเต๋าชิ้นประมาณขนาดนี้ค่ะ หั่นจนหมด 500 กรัม แล้วค่อยนำมาหมักนะ
อืม
ค่ะ เมื่อหั่นไก่เสร็จแล้วเนาะเราก็มาหมักกัน ซอยซอส 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เอาให้เต็มช้อนแบบนี้นะ แล้วก็ตามด้วยมิริน 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน หมักไว้อย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนนำมา จี่ในกระทะนะคะ
อ่ะ
ค่ะ เมื่อหมักครึ่งชั่วโมงละตามเวลาที่กำหนดเนาะเราก็จะมาทอดกัน ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะทำไมถึงใส่น้ำมันเล็กน้อย เพราะว่าในนี้เรามีหนังไก่เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ เดี๋ยวพอตอนเราไปทอดเนี่ย น้ำมันตรงหนังไก่มันก็จะออกมา เปิดไฟแรงเนาะ แล้วก็ นำเนื้อไก่ที่หมักค่ะ ลง ทอดเลย เวลาลงทอดไม่ต้องตักน้ำมันลงไปด้วยนะ ให้น้ำหมักมันยังเหลืออยู่ในนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราไม่ได้ตักน้ำหมักเราตักแต่เนื้อไก่ลงไป แค่นี้ เนี่ยค่ะ เวลาผัดไปแล้วอะน้ำไก่มันจะออกมาอย่างเงี้ย เราต้องผัดให้น้ำไก่ตรงเนี้ยมันแห้งไปก่อนถึง จะเสิร์ฟลูกค้าได้เนอะแล้วก็ไก่จะเป็นสีเหลืองค่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะ ค่ะเนี่ยเราก็ผัดให้มันได้ประมาณขนาดนี้เห็นไหมเห็นความเหนียวของซอสไหมคะ แล้วก็ตัวน้ำมันจะหายไปมันจะเหลือแต่น้ำมันที่ออกมาก็คือน้ำมันของหนังไก่ แต่เวลาเราเสิร์ฟให้ลูกค้านะ
อืม
วิธีเสิร์ฟให้ลูกค้านะคะ ก็ตักนี้1ชิ้นใส่ถ้วยชิมอันเล็ก แบบนี้แล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ